ดราม่าแจ็คสันหวังถูกแฟนคลับบุกประชิดตัวจนทำให้เขาตกใจถึงกับหน้าเหวอ นักร้องชื่อดังระดับโลกอย่างแจ็คสันหวังหรือว่าพี่แจ็คมาออกอีเวนท์ที่เมืองไทยครับ ล่าสุดเขาได้ไปงานอีเวนต์งานหนึ่งมา ช่วงที่กำลังจะกลับแจ็คสันหวังได้โบกไม้โบกมือลาแฟนๆ จังหวะนั้นครับปรากฏว่ามีสาวคนหนึ่งบุกเข้าไปประชิดตัวเขา ลักษณะของเธอเหมือนจะไปจับแขน เหมือนจะไปกอดเขา แล้วก็ในมือเธอเนี่ยมีคล้ายๆกับกระดาษที่จะยื่นให้กับทางพี่แจ็คด้วย แต่ว่ามันได้หลุดหล่นลงพื้นไป ก่อนที่เธอนั้นจะถูกการ์ดดึงตัวออกมา เหตุการณ์ในครั้งนี้สร้างความตกอกตกใจให้กับทางแจ็คสันหวังเป็นอย่างมากเลยทีเดียวครับ เนี่ยครับเขาถึงกับหน้าเหวอกันเลยทีเดียว คุณพ่อเองก็ตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น คือมันเกิดขึ้นเร็วมากเลยครับ เพราะทุกคนนั้นไม่คาดคิดว่าผู้หญิงคนนี้จะกล้าทำแบบนี้ ทั้งๆที่มีการ์ดนั้นรายล้อมตัวเขาเต็มไปหมด แต่เธอก็อาศัยที่เผลอบุกเข้าไปจนได้ ทางด้านของแฟนคลับที่อยู่ในเหตุการณ์ก็ตกใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นครับ พร้อมกับตำหนิและรุมประณามการกระทำของผู้หญิงคนนี้ เพราะมองว่าเป็นการไม่ให้เกียรติศิลปินเลยครับ คือทุกคนเนี่ยก็รักพี่แจ็คเหมือนกัน แต่เราควรที่จะให้เกียรติศิลปิน แล้วก็มีระยะห่างกับศิลปินด้วย ไม่ใช่คลั่งรักมากจนทำแบบนี้ได้นะครับ เพราะมันจะทำให้ศิลปินนั้นตกใจและที่สำคัญ ถ้าหากเธอมีอาวุธ มันอาจจะเป็นอันตรายกับตัวของศิลปินด้วย สำหรับผู้หญิงคนที่ก่อเหตุนี้ยังไม่แน่ชัดครับว่าตกลงเธอเป็นคนไทยหรือเป็นชาวต่างชาติ หรือเป็นซาแซงหรือเปล่า และทุกคนเลยครับได้เห็นคลิปเหตุการณ์ในครั้งนี้แล้ว มีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้างเข้ามาพูดคุยกันครับ